สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศของการแถลงข่าวการประกวด Miss Grand Phuket 2025 นะครับที่โรงแรมเพร์ลภูเก็ตนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของการแถลงข่าว แล้วก็บรรดาผู้เข้าประกวดในการประกวด Miss Grand Phuket 2025 ก็ติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ในบรรยากาศของการแถลงข่าวนะครับการประกวด Miss Grand Phuket 2025 นะครับที่โรงแรม Pearl Phuket นะครับซึ่งเป็นการจัดงานแถลงข่าวนะครับของการประกวด Miss Grand Phuket 2025 นะครับโดยมีคุณคิมธีรศักดิ์ผลงาม แล้วก็คุณกบธนพัฒน์นวลสกุลนะครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand Phuket แล้วก็แขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ภูเก็ตทำเต็มที่แน่นอน 100%แล้วเราไม่เคยกักสักปีทำมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วปีนี้ที่ว่าก็สนุกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีตัวเต็งที่จะมาแบบว่าโอ้ยไอเนี้ยมงแน่ไอเนี้ยมงแน่ อย่างเงี้ยพี่ว่าสนุก เอากันเลยว่า8ถึง15เนี่ยน้องคนไหนที่ทำดี น้องคนไหนที่ถึง energy work แล้วก็สามารถร่วมงานกับทีมภูเก็ตได้ และเรามองแล้วว่าเด็กคนนี้ศักยภาพเราเอาไปต่อยอดได้ จะบอกนะครับ เรื่องผลักดันทีมภูเก็ตไม่น้อยใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมา no name อ่ะเดี๋ยวจะดันให้มากกว่าไอ้มี name ด้วยซ้ำไป
ซึ่งคอนเซปต์ของการประกวด Miss Grand Phuket 2025 ในปีนี้ก็คือ Grand Phuket History Maker นะครับซึ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้นะครับ ซึ่งการประกวด Miss Grand Phuket นะครับจัดการประกวดมาปีที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้มงใหญ่มา 2 มงก็คือน้องมอสนะครับในปี 2018 แล้วก็น้องหลินในปี 2024 นะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ททท.เข้ามาร่วมมือนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว มีการมอบรางวัลภูเก็ต Tourism Ambassador 2025 นะครับเพื่อที่จะเฟ้นหานางงามที่มีความสามารถแนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ทำงานกับจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับผู้เข้าประกวด Miss Grand Phuket 2025 นะครับทั้ง 20 คนในปีนี้นะครับต้องบอกว่าคัดเลือกยากมากๆนะครับก็มีทั้งตัวเต็งแล้วก็ม้ามืดที่มี ความสามารถนะครับเข้ามาสมัครกันเยอะเลยนะครับทางนี้เวทีภูเก็ตก็จะเน้นความโปร่งใสครับแล้วก็ย้ำว่าภูเก็ตทำเต็มที่แน่นอน 100% นะครับในการประกวด Miss Grand Phuket 2025 ในครั้งนี้นะครับก็จะ อยู่ในช่วงวันที่ 8-15 ตุลาคม 2567 นะครับ ครับรับรองว่าปีนี้มันอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไป รอลุ้นนะครับในวัน final นะครับว่าสาวงามคนไหนจะเป็นตัวแทน Miss Grand Phuket 2025 นะครับของภูเก็ตเราไปประกวดในเวทีของ Miss Grand Thailand นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศของการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ